สวัสดีครับ ผมนายเป็นพลเจมลองครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ Non chord tone นะครับ Non chord tone ก็คือโน้ตนอกคอร์ดครับ อย่างเช่นคอร์ด C นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบไปด้วย C E G นะครับ Non chord tone ของเขาก็คือ D F A นะครับ ก็เอามาใส่ในจังหวะต่างๆนะครับ จังหวะตกจังหวะยกนะครับ ก็ถ้าเป็นในจังหวะ ตกเนี่ยก็ใส่ ธรรมดาเลยครับ แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ ถ้าเป็น time signature 4 4 เนี่ยครับ ก็มันจะเป็น 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ เราจะใส่ในจังหวะเบา จังหวะหนักเนี่ย จังหวะเบาเราก็จะเป็น จังหวะที่ 2 กับจังหวะที่ 4 นะครับ จังหวะหนักก็คือจังหวะที่ 1 กับจังหวะที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ Non chord tone หลักๆก็จะมีอยู่ 10 ชนิดนะครับ ก็อันแรกมาดู P.T ครับ P.T ก็คือ ในจังหวะ 2 4 P.T ก็อยู่ใน จังหวะ เบานะครับเราจะมีจังหวะเบากับจังหวะหนัก ถ้าเกิดเป็น 2 4 เนี่ย จังหวะหนักก็คือ 1 กับ 2 นะครับ จังหวะเบาก็คือพวกจังหวะยกนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น 4 4 เนี่ย 2 กับ 4 เนี่ยสามารถเป็นจังหวะเบาได้ครับ ส่วน 1 กับ 3 เป็นจังหวะ หนักได้ครับ อันนี้เราทำยกตัวอย่างใน 2 4 นะครับ เราก็ต้องหาเนี่ย คอร์ดตัวเนี้ย โน้ตตัวนี้ ที่มันห่างกับตัวเนี้ย 1 เสียงนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ P.T ได้ P.T ก็คือต้องผ่านนะครับ ให้มันเรียงกันเป็นแบบนี้ หรือว่าเรียงขึ้นก็ได้นะครับ อยู่ที่ตัวโน้ตตัวนี้ตัวแรกกับตัวที่นี้ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไป A.P.T ครับ A.P.T ก็เหมือน P.T เลยครับ แต่ว่า P.T เนี่ยอยู่ในจังหวะเบาใช่ไหมครับ A.P.T ก็คือต้องอยู่ในจังหวะหนักครับ อย่างเช่น เหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่า โน้ตตัวเนี้ย จากเดิมที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องย้ายให้ไปอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ให้โน้ตตัว ที่มันเป็น A.P.T เนี่ยให้มาอยู่ตรงคอร์ดแทนนะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่ในจังหวะ 2 ต้องอยู่ในจังหวะหนักครับ ก็โน้ตตัวนี้จากเดิมเราก็เลยต้องเลื่อนไปครับ ต่อไป N.T ครับ N.T ก็คือต้องหาโน้ต ที่ เสียงเดียวกันนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ ตัวมีกับตัวมีนะครับ เสียงเดียวกัน เราสามารถจะใส่ตัวนี้ได้นะครับ ลงมาเสียงหนึ่ง ตึ๊ดหรือว่าขึ้นไปอันหนึ่งก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ โซฟาก็ได้นะครับ แล้วก็กลับมาเสียงเดิมครับ อันนี้คือ N T นะครับ ก็คือเป็นโน้ตจังหวะเบานะครับ คือเราต้องหาโน้ตที่มันเสียงเดียวกันถึงจะใส่ NT ได้นะครับ ต่อไปเป็น ANT เหมือนกันเลยครับ ANT ก็คือทำให้อยู่ในจังหวะหนักครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ หาโน้ตตัวเดียวกัน แล้วก็ใส่ตรงนี้ลงไป แต่ว่าต้องขยับโน้ตตัวนี้นะครับ มาอยู่ข้างหลัง แทนที่จะอยู่ตรงนี้ก็ขยับมาอยู่ตรงนี้ เอา NT มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ ให้ตรงกับคอร์ดนะครับ ต่อไปครับ ET ET ก็คือ เราต้องหาโน้ตที่ต่ำกว่าเสียงนี้ หรือไม่ก็สูงกว่าเสียงนี้ ถ้าต่ำกว่าเสียงนี้ก็อยู่นี้ ถ้าสูงก็คือหยุดขึ้นไปอีกครับ แต่เราก็กระโดดไปก่อนหนึ่งที ตึ๊ด กระโดดที่สูงกว่าเสียงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาปึ๊บ ถ้าเกิดโน้ตตัวนี้อยู่สูง เราก็ต้องลงมาข้างล่าง กระโดดลงมาข้างล่างปึ๊บ แล้วก็ขึ้นมาข้างบน อย่างนี้ เหมือนสัญลักษณ์เหมือนอย่างนี้นะครับ กระโดดก่อนแล้วก็พุ่ง กระโดดก่อนแล้วก็พุ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไป sus นะครับ sus เราก็ต้องหาโน้ตที่ห่างกันหนึ่งเสียงนะครับ สมมติมีมาเลนะครับ แต่มันอยู่ในจังหวะหนักนะครับ เราก็ต้องขยับเลลงไปครับ เราจะลากมีมาก่อน ตื้อให้มันอยู่ในจังหวะของเล เอาเลเลื่อนไปอยู่ในจังหวะอ่อนนะครับ แล้วก็วงนี่คือ sus นะฮะ ก็คือโยงเสียงมานะครับ โยงเสียงตัวแรกมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ตัวหลังลงไป ตัวคอร์ดต่อไปนะครับ ต่อไปครับ Ret นะฮะ Ret ก็คือคล้ายๆกับ sus นะครับ แต่ sus เนี่ยเราจะลากมาปุ๊บแล้วลงนะฮะ แต่ Ret จะลากไว้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นนะครับ ทั้งสองอันอยู่ในจังหวะหนักเหมือนกันนะครับ แค่นี้เองครับ ลงกับขึ้นนะครับ ต่อไป Ant นะฮะ Nt Ant ก็จะเป็นอยู่ในจังหวะเบานะครับ ก็จะ อันนี้ลากมาก่อนตึ๊บใช่ไหมฮะ แล้วก็มานี้ ส่วนอันนี้ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ลาก ก็คือว่าเราต้องหาโน้ตตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยห่างกัน ห่างกันหนึ่งอันนะครับ จะขึ้นก็ได้ หรือว่าจะตัวนี้ก็ได้นะฮะ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยมาอยู่ข้างหน้าก่อน มาก่อน อันเนี้ยมาที่หลัง แต่อันเนี้ยมาก่อน ดึงตัวหลังมาก่อน อันเนี้ยดึงตัวหน้ามาไว้ข้างหลังนะครับ สลับกันนะฮะ อันนี้ตัวหลังมาก่อนปุ๊บ แล้วค่อยลากมานะฮะ โยงมาเป็น Ant นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น App นะฮะ App box นะฮะ App box เนี่ยลักษณะจะคล้ายอันนี้เลยครับ แต่ว่าอันนี้โดดก่อนใช่ไหมครับ App box พุ่งก่อนครับ พุ่งแล้วค่อยโดดนะฮะ ลักษณะเนี่ย ตรงข้ามกันนะครับ เราก็ต้องหาตัวโน้ตที่ ต่ำกว่า หรือว่าสูงกว่านะครับ เพื่อที่เราจะโดดไปหาเขา แต่ว่า App Box เนี่ยต่างจากอันนี้ก็คืออยู่ในจังหวะหนักนะครับ อันนี้อยู่ในจังหวะเบานะครับ อยู่ในจังหวะหนักก็คือ สมมุติเป็นโน้ตตัวนี้ โน้ตตัวนี้ต่ำกว่าอันนี้ เราก็ต้องหาที่ต่ำกว่าโน้ตตัวนี้ปุ๊บ เพื่อที่จะโดดมาก่อน แล้วก็ตวัดขึ้นไปนะฮะ ตกโยนลงมาแล้วก็โดดขึ้นไปนะครับ หรือไว้ถ้าเกิดโน้ตตัวนี้ไม่อยู่สูง เราก็ต้องสูงกว่านะครับ แล้วก็ตกลงมานะครับ เหมือนเดิมครับ ต้องเอาโน้ตตัวนี้ย้ายไปอยู่ข้างหลังครับ เพื่อที่จะใส่ App Box เนี่ยให้มันตรงกับคอร์ดนะฮะ ต่อไปเป็น CT นะครับ CT ก็คือหาโน้ตที่ตรงกันนะครับ โน้ตตัวนี้กับโน้ตตัวนี้นะครับ ตรงกันนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป ขึ้นมากกว่านี้หนึ่งเสียง แล้วก็ลงมาหนึ่งเสียงนะครับ แล้วก็เป็นตัวเดิมนะครับ มันเหมือนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนแบบไฟฟ้าชีพจรนะครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Non chord tone นะครับ ขอบคุณครับ